ทีนี้ยังอยู่ที่เรื่องของการรักษาพยาบาล มีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ บางครั้งเวลาเกิดอุบัติเหตุก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นโรคต่างๆ ก็ดีเนี่ยคุณหมอ
ครับ
เขาก็จะต้องไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานๆเลย
ครับ
ทำให้
ขาดโอกาส
หลายต่อหลายคนขาดโอกาสทางการศึกษา
ใช่
ทำไงล่ะคุณหมอทีเนี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยบางคนคือแบบหยุดเรียน
กระทรวงศึกษาเลยนะกระทรวงศึกษาเลยจัดการเลยครม.ได้อนุมัติให้กระทรวงศึกษาทำเรื่องโครงการศูนย์เรียนรู้สำหรับเด็กในโรงพยาบาลต่อเนื่องประจำทุกปีเลยนะ
3-4 เดือน โอ้ ฮะ
เพราะว่ามีเด็กหลายคนเป็นออทิสติก
อ่า
เป็นพิการนะ
อ่า
ตั้งแต่เกิดแล้วก็ต้องอยู่โรงพยาบาลไปกลับบ้านก็ไม่ได้อยู่นานๆนะ
นานๆอ่ะ อืม
เดี๋ยวจะมีการเรียนพิเศษไปถึงโรงพยาบาลอันนี้ก็จัดไว้นะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งงบประมาณก็ให้ปีละ30 ล้านโดยประมาณครับ
ครับซึ่ง30 ล้านนี้ก็คือใช้ในการไปจ้างครูประจำศูนย์เนี่ยนะครับเขาจะเปิดศูนย์ทั้งหมด85 ศูนย์
ครับ
ทีนี้คาดว่าน่าจะต้องใช้คุณครูที่มาดูแลเนี่ย151 อัตราด้วยกันคือต้องมาสอนเนี่ยผู้ป่วยนะเด็กที่ผู้ป่วยเหล่านี้เพื่อให้ทันกันพอน้องเขาหายดีหรือว่าสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติจะได้กลับไปสู่โรงเรียนปกติได้
ครับ
อย่างต่อเนื่องนะไม่
ครับก็เราก็จ้างไว้ถึง 151 อัตรานะฮะถึงใช้เงินเนี่ยแล้วก็กระบวนการทั้งหมดเนี่ยปีละ30
ได้เรียนได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ล้าน
ครับ
แล้วต่อไปก็จะตั้งงบประมาณอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับอ้าว
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมเรื่องนี้นิดนึง
เรื่องอะไรฮะ
ครับเรื่องของเด็กที่ ถูกทิ้งในโรงพยาบาลเนี่ยน่าสงสารมากนะฮะ
โอ้ ทำไม
ก็พ่อแม่คลอดแล้วทิ้งไว้เลยไปเลย
เอ้า
แล้วคนเลี้ยงก็คือ
ลืมเหรอลืมปะหรือว่าตั้งใจ
ไม่ลืมนะตั้งใจเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยเด็กเหล่านั้นก็ได้รับการเลี้ยงดูอยู่ในวอร์ดเด็กอ่ะจนโตก่อนจะไปก็
อ๋อ
จะรับไปทางกรม กิจการเด็กรับ
อืมอืม
ไปดูแล ทีนี้ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ย ผมก็อยากบอกบุญกับพี่น้องนะฮะที่มีใจบุญน่ะไปเยี่ยมเด็กเหล่านี้บ้างนะน่าสงสารมาก
ครับ ต้องไปเยี่ยมที่ไหนคุณหมอ
ที่โรงพยาบาลใหญ่ๆโอ้โหศิริราชมีเป็น10 คนเลย
เหรอ
ครับแล้ว
แล้วใครดูแลอยู่อ่ะ
ก็พยาบาลนะที
อ๋อ
แล้วบางทีคนเด็กนักเรียนที่อยากจะไปเรียนหมอก็ไปช่วยเลี้ยงเด็กด้วย
อืม
ไปฝึกความรู้สึกซึ่งอันนี้เนี่ยดีมากเพราะลูกชายผมตอนอยู่มัธยมปลายเนี่ยก็ไปฝึกงาน7 วันไปอยู่ที่วอร์ดนี้1 วัน
อยู่กับเด็กเนี่ยนะ
1 วันเท่านั้นแต่ว่าพอกลับมาว่างเสาร์อาทิตย์ไปเลี้ยงเด็กทุกวันเสาร์อาทิตย์เลย
รักเด็กขึ้นมาเลย
สงสารเขา
สงสาร
อันนี้ก็เรียกเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังก็อยากจะเรียนว่าเราควรจะต้องมาดูเรื่องการตั้งครรภ์อย่างพร้อมนะ
อืม อืม
แล้วก็ช่วยดูแลลูกหลานเราดีแล้วอย่าไปทิ้งฮะบอกมาเถอะว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยว กระทรวงพัฒนาสังคมเขาจะเข้าไปดูแลเด็กลูกของท่านให้นะแต่ก็จะได้เด็กจะได้มีพ่อแม่อบอุ่นนะฮะไม่ใช่ทิ้งไว้โตมาไม่รู้พ่อแม่ไปไหนละอันนี้ไม่ดี
ครับ อืม แล้วพอเป็น อย่างนี้เนี่ยคนที่จะไปรับอุปการะเนี่ยได้หรือเปล่าหรือว่ายัง
ได้แต่ว่าต้องไปผ่านกระบวนการเป็นพ่อ บุตรบุญธรรมแม่พ่อแม่บุตร
อ๋อ
รับบุตรบุญธรรมตามระเบียบกฎหมายไม่งั้นเด็กก็จะอาจจะถูกเอาไป ใช้ประโยชน์ค้ามนุษย์ในอีกต่อไปซึ่งกระบวนการเหล่านี้ที่กระทรวงพัฒนาสังคมเขาดูแลอยู่ครับ
ค้ามนุษย์อะไรอย่างนี้ ครับนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะดังนั้นก็ต้องจะมีลูกก็ต้องพร้อมก่อนนะ
ครับครับ
คือถ้าเป็นลักษณะนี้แสดงว่าน่าจะท้องแบบไม่พร้อมพอคลอดปุ๊บก็ทิ้งไปเลยให้อยู่เป็นภาระให้กับโรงพยาบาลสงสารเด็กนะครับ
ฮะ ครับครับ